ไททันมาแล้วไททันมาแล้วเรียกมันไม่ เรียกว่าไททันเรียกกันมันซอมบี้ไททัน come on ซอมบี้ไททันปืนดีดอะมันปืนมาดีดแล้วนะ มันปืนมาดีด ปืนโคตรดีดเลย นี่ปืนลูกซองเมื่อกี้เกิดความเดือดร้อนมหาศาลที่เรื่องการเป็นกอง ละงัดของมันงัดของมันคมคมถ้าเป็นหัวมันไปอย่างนั้นมันน่ะ มันหัวเห็ดชัดๆเลยหัวเห็ดเลย โอ้ยแต่มันปืนมาดีนะ ซอมบี้ถึงกับล้อมเลยนะ no damage ครับ no damage โอ้ อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว น้องๆเห็นแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยใครก็ได้ช่วยผมทีใครก็ได้ช่วยผมทีช่วยผมทีผมไปดูเฟสแล้วดูเฟสนี่ไปเลยวูฮูดูเฟส bye bye โอ้ยโอ้โห นี่แบบข้างก็มันเลยแบบนี้ผมบอกเลยแบบหมัดมาก แต่คือ
เฮ้ยมึงอะ ไอคนดูอะ กด sub ด้วยกด sub ด้วยเออมึงอะแหละเออกดด้วยเออมึงอะกูชี้มึงอยู่
ตังค่าจากใช้เยอะเท่าไหร่คนนะสมิมมาถึงเนี่ย ไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมหน้าจอมันสั่น เดี๋ยวหน้าจอมันสั่นวะเนี่ย เฮ้ยจริงๆหน้าจอมันสั่นอ่ะ หายสั่นแล้วเมื่อกี้มันสั่นแบบ เป็นแผ่นดินไหวอะคน หรือมันเป็นการแอนิเมชันการเดินวะน่ะ ไม่แน่นะ แอนิเมชันการเดินลูกน้องหายไปแล้วนะนี่ลูกน้องผม ลูกน้องคนที่ดูกามัน นี่นายกล้าดีมายิงโอ้โหเสียงอะไรโคตรดังเลยเว้ย นั่นแหละนี่เป็นฝูงเลยอะแต่ปกติผมมี5 คนหมาหมู่ แล้วมีปืนด้วยนี่ก็ปืนอะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือ ผมมีปืนแล้วผมก็จะบอกเลยว่าผมชนะได้ง่ายๆไอ้ซาบีนั่นอีกแล้วซาบีไททันยิงยิงยิง นั่นแหละ ถึงกับลงถึงดินเลย <laughs> มันลากผมจมดินเลยอะ ตายแบบยืน โอ้ยมัน ยิงกี้มันบอกตบผมลงดิน
เฮ้ยมึงอะ ไอคนดูอะ กด sub ด้วยกด sub ด้วยเออมึงอะแหละเออกดด้วยเออมึงอะกูชี้
ก็กล่าวสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็พบกันแล้ววันนี้อยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยครับทุกคนโอ้โหวันนี้เราก็อยู่ใน map Roblox กันเช่นเคยครับวันนี้เราก็อยู่ใน map ที่ไม่ชื่อ The Witness Tycoon ครับแบบนี้ข้างจะอ่านชื่อยากหน่อยครับทุกคน ผมบอกเลยว่า ชื่อแบบเนี้ยชื่อข้างจะยาวหน่อยนะรู้สึกเล็กๆนะขอปรับกราฟิกสักหน่อยนะครับทุกคน โอเค มันรู้สึกเหมือนจะเล็กๆหน่อยนะครับนะ ไม่ไหวรู้สึกผมมาไม่ไหวแล้วนี่ เราผมขอปิดนี่กัน บอกเลยว่า เยี่ยมไปเลยนะแบบว่ามันลื่นมากเลยโอ้โหลื่นลื่นมันแบบ tycoon กันหมดนะครับผมมาเล่นแบบ tycoon นะครับ เอาล่ะแบบ tycoon เป็นแบบแนวซอมบี้กันนะให้เราเนี่ยจัดการซอมบี้กันนะเป็นแบบซอมบี้อีกแล้วคนนะ แบบนี้ครั้งน่าจะหนุกนะครับทุกคนให้แบบนี้ จะให้เราเนี่ยสร้างฐานของตัวเองนะและก็จะไปต่อสู้กับซอมบี้คุณนะ ในไหนทหารล่ะ บอกว่าแบบนี้มีเพลงแล้วนะผมไม่เปิดแล้วกันนะ <laughs> เอาล่ะตอนนี้เราก็ทำตามมันก่อนนะอุ้ยเหล็กอะ โอ้ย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 โอเค ได้หรือเปล่าโอเคหายแหลกนะหายแหลกนะถ้าเหล็กกับมึงก็ขอโทษกันนะเพราะว่า มันมีเสียงของปืนคนนะโอ้ ปืนมันอยู่คนยิงเยอะคนนะ ทุกคนเขาเก่งคนนะผมเพิ่งเล่น <laughs> ผมเพิ่งเล่นกันเลย เอาล่ะนี่ไงฟรีตอนนี้คือแบบกำลังสอนเราเล่นอยู่นะ มันเล็กๆไง นี่คือนักวิทยานักวิทยาศาสตร์ของเรานะวิทยาศาสตร์ดูหน้าเขาดิรู้สึกเขาจะเหมาะกับงานนี้มากเลยเขารู้สึกดีใจมากที่ได้ทำงานนี้แล้วผมจะใช้เขาแบบ ยังหนักหน่วงเลยนะ เอาล่ะเรามีรายได้ต่อวีคนนะ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่146นะเป็นการที่ผมฆ่าซอมบี้ไปได้ครับทุกคนนะตอนนี้ผมเหลือ2นะผมแอบเล่นนิดนึงนะ เอาล่ะ ผมซื้อนักวิทยาศาสตร์ผมมา2คนแล้วนะ2คนจะใหม่คนนะวิทยาศาสตร์4คนนะ ผมเนี่ยจะ สอนเข้าแบบยืดแบบจะให้เขาทำงานเยอะๆเลยนะนี่ สอนตรงไหนครับเนี่ยคือต้องจ้างเขาเยอะนะคนนะจะจ้างเขาแบบ ทำเยอะๆคนนะแล้วก็จะไม่ต้องทำงานเยอะคนนะคือว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยทำเองนะทดลองอะไรของเขาก่อนกันนะตอนนี้ เรามาลูกน้องของเราดีกว่ามีไงซอมบี้เอาละงัดหรือมันติดบั๊กวะเนี่ยอ่ะช่วยด้วย มันติดบั๊กอ่ะช่วยด้วยโอ้ยดีดีดีมันควบคุมไม่ได้โอ้ยช่วยด้วยผมดูยังไง ออกผมช่วยผมที่ ผมโดนลากไป อยู่ผมก็โดนลากมาที่นี่ไงก็ไม่รู้เฮ้ยซอมบี้มันมาเพียบเลย งั้นต้องลากหัวคมๆนี่ลากหัวคมๆโอ้โหมันอึดจังเลยวะเนี่ย นี่ จะบอกว่านี่คือพลังงานนักหัวคม จัดการเลยลูกน้องเฮ้ยลูกน้องเราเหรอ เฮ้ย จัดการเลย คนนี่ไม่ใช่ลูกน้องเลยเนี่ยหว่า เดี๋ยวนึกว่าเนาะ ให้ลูกน้องเราเนี่ย ดูเป็น ดูจากชื่อก็รู้แล้วคนนั้นนี่ชื่อลูกน้องผมเองไปลูกน้องนี่แหละฉันจะพานายไปจัดการซอมบี้เอง นี่ซอมบี้ที่นายต้องจัดการ ตีฉันเนี่ยลูกน้องจัดการเลย เอาเลยลูกน้องลูกน้องผมไม่ได้ทันยิงแล้วเนี่ยเอาล่ะหนุ่มขอไปที่ฐานก่อนนะโอ้ย บักอีกแล้วอ่ะมันบักบ่อยจริงๆ โอ้ย นั่นเลย อีก็บักน้องตามมาเมื่อกี้เกิดบักขึ้นนิดนึงนั่นไงซอมบี้ตัวนั้นเราต้องงัดหัวมัน ปาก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  ตอนนี้ผมตัวลูกขุนเนี่ย เราข้างจะกากนะปืนเราข้างกากใช่ลูกน้องเราก็ใช้ปืนเหมือนเราแล้วนะปืน57มันคือปืนอะไรวะเนี่ย ปืนพกเหรอ มันคือปืนพกธรรมดาหรือเปล่านะ แล้วเรายิงรัวๆมันต้องยิงทีละนัดไหม เอ้ยมันจะแบบต้องกดทีละนัดแล้วนะ เราไป63 บาทนะเราซื้อไปเรื่อยๆ มันยิงแพงขึ้นแฮะ โอ้เมื่อกี้696นะเลขสวยนะเราอะ <laughs> เลขสวย อะไรเนี่ยอุ้ยมันแพงขึ้นเรื่อยๆอะแต่พอดีตังผมรวยแล้วนะผมฆ่าซอมบี้มาไปบุกทรงดงซอมบี้กลางดงเลยนะ เอาล่ะมาดูตรงนี้สักหน่อยนี่คือที่ตั้งลูกน้องเราใช่ไหม ประมาณ600เรามีตังอยู่ ข้างจะบอกเลยว่าน้อยมากเอาล่ะลูกน้อง ฉันเห็นแล้วฉันไม่ต้องรัก ลูกน้องงัดหัวคมๆขอปืนได้เปล่า ขอแบบ2 อันเลยจะยิงคู่หรือเปล่ามัง เดี๋ยวผมต้องหาก่อนนะปืนอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นมีปืนเลย ไม่ใช่ปืนแน่นอนท่านแต่ถ้าฟรีๆนะ คลังอาวุธนี่ไงคลังอาวุธ ไหนอะคลังอาวุธมันมาเขียวคลังอาวุธเรื่องอ่านผิดนะเนี่ย อะไรเนี่ย ไหนสิ จี้ซื้อปืนเหรอเฮ้ย shotgun คน shotgun ตรงไหนวะนั่นอ่ะมัน snipe ใช่ไหม ถามผมจริงก็คือ snipe Shotgun หรือ snipe วะเนี่ย แต่ดูแล้วก็ snipe คนนะ shotgun อะไร ไม่ใช่ snipe อะไรโคตรยิงโคตรจะกว้างนะดูดิ ยิงกระจายนะ snipe ยิงกว้างขนาดนี้โอ้ยบอกเลย ไปซื้อทำไมวะเนี่ยเอาล่ะซอมบี้มาหน่อยสิอยากรู้ว่างัดคมๆได้หรือเปล่าเนี่ย มันจะมีการยึดจุดข้างล่างข้างหน้าใช่ไหม แบบนี้มีตอนกลางคืนด้วยคนนะตอนกลางคืนเนี่ยบอกเลยว่า ถ้าคนรู้นะคนนะแบบซอมบี้ไทคูนเนี่ยถ้าตอนกลางคืนเนี่ย ซอมบี้แบบมันจะเหมาะกับซอมบี้มากเลยนะซอมบี้ก็ต้องโหดขึ้นอยู่แล้วคนนะมันเป็นตามปกติเลยคนนะตอนกลางคืนซอมบี้ก็ต้องโหดอยู่แล้ว เฮ้ยซอมบี้เอ้ยซอมบี้สไปเดอร์แมน จัดการเลยสไปเดอร์แมนแล้วลูกน้องนั่นแหละลืมสกันยำมัน ไปเอ้ยตอนนี้สไปเดอร์ ซอมบี้ชาวบ้าน จัดการมัน ไม่งั้นมันจะกินนายนะมัน นะ ลูกน้อง ทำไมตาเป็นอย่างนั้นวะนั่นนะทำไมตาเป็นอย่างนั้นวะน่ะ อันนั้นเราไปที่ฐานแล้วเมื่อกี้ผมเห็นอะไร1,000 บาทนะ มันซื้ออะไรอ่ะเดี๋ยวขอไปดูหน่อยสิ มันมีแถวโวเลยมันเห็นข้างล่างไหมไอ้สีแดงเนี่ย มันคืออะไรอ่ะถ้าผมซื้อแต่ว่าเนี่ยก่อนซิมันสามารถซื้อคือความจริงมัน ผมกดไปแล้วความจริงนะมันเป็นที่เติม Robux คนนะไม่รู้ผมจะกดทำไมผมจะรู้แล้วนะคนนะ เดี๋ยวตรงนั้นตรงนู้นอยู่ไหนอ่ะจำไม่ได้แล้วอ๋อนี่ไงผมจะซื้อลูกน้องพอดีเลย มาสิลูกน้องคนที่สองและลูกน้องคนที่สาม แล้วคนที่สี่ก็ ไม่ได้ซื้อเพราะผมไม่มีตังค์ไม่พอนะคนนะ มีลูกสี่พอดีเลยนะ ปืนยังไม่ได้ซื้อเลยขอดูปืนนะปืนราคากี่บาท มันเหล็กๆแฮะ ไหนไหนไหนปืนไหนปืนโอ้ย มันปืนมันแพงอย่างงี้อ่ะ โอ้ยต้องไปฟาร์มใช่ไหมเนี่ยโอ้เฮ้ยสมิงมันมาอะไรวะนั่นนะ มาดินี่รู้ไหมว่าฉันเป็นใครอ่ะกล้ามาได้ไงโอ้ยปืนโคตรดีเลย อืออุ้ยแรงนะคนนาแรงนะไม่ใช่เล่นเล่นทำไมปืนมันออกซ้ายนะออกซ้ายหรือออกขวาปืนมันเด้งอย่างนั้นนะ เฮ้ยมันปืนมันยิงเอง เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นนะคน เฮ้ย นี่มันยิงเองเลยไม่กดแบบไม่กดยิงเลย คือผมสงสัยแฮะ มันจะมีเป้าเพื่ออะไรคือเรากดตรงไหนมันก็ไปตรงนั้นนะคนนะ แล้วมันจะมีเป้าตรงกลางทำไมวะเนี่ย ผมถึงกับงงเลยคนนะ งงเลยนี่ โอ้ มันเด็กอย่างงี้คน